สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว แดงคาราวานเสียชีวิตแล้ว หงาร่วมอาลัยเพื่อน เป็นอีกหนึ่งวันที่วงการบันเทิงไทยสูญเสียเพื่อนร่วมวงการ โดยครั้งนี้ Nga Caravan Official ซึ่งเป็นแฟนเพจอย่างเป็นทางการของสุรชัย จันทิมาธร หรือหงาคาราวาน แจ้งข่าวการเสียชีวิตของนายวีระศักดิ์ สุนทรศรี หรือแดงคาราวาน ความว่ายืนยันแล้วนะครับว่าน้าแดงเสียชีวิตเมื่อประมาณ 10-12 ชั่วโมงมาแล้วโดยประมาณ จากการอ้างอิงของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง วันนี้ต้องนำศพไปนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วจึงจะทราบกำหนดการต่อไปครับ ส่วนพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะเป็นวัดคูบอนครับ เบื้องต้น ขณะที่หงาคาราวานรำลึกถึงแดงคาราวานทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า นักรบย่อมโดดเดี่ยว อยู่อย่างโดดเดี่ยว ตายอย่างโดดเดี่ยว แด่เพื่อน วีระศักดิ์ สุนทรศรี สำหรับแดงคาราวานเป็นมือกีตาร์ที่ร่วมก่อตั้งวงทอเสนและสัญจร กับหงาคาราวาน ตะเวนเล่นดนตรีในต่างจังหวัด ก่อนร่วมเล่นกับบังคลาเทศแบนด์ของทองกราน ทานา และมงคล อุทก จนกลายมาเป็นวงคาราวานเมื่อกลางปีพ.ศ. 2517 ทั้งนี้ทางทีมงาน TRNTV คนอ่านข่าว ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์มติชน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ